พี่น้อง มื้อนี้สิมาป่นเห็ดปวกครับ ได้มาบ่หลายครับ ก็เลยสิป่นครับ เอา ขั้นตอนต่อไปใส่ไป พริก ใส่ลงไป ตำ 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 เสียงดังเลยนะพี่น้องเอ้ย ฝนตก น้ำมันหน่อยใส่สังกะสี เสร็จแล้วต่อไปเราใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่ลงไป ตำ ไป ใส่เห็ดเข้าไปเลยครับ นี่เห็ดปวกเฮาย่างเรียบร้อยแล้วครับ ใส่บ่ละ ฉีกลงไปครับ เห็ดปวกไงพี่น้อง เห็นไหม เฮาสิบ่ฟักเลย ฉีกเอา ล้างขึ้นมาเสร็จแล้ว ข้าวเหนียว โอ้ย ฉีกเรียบร้อย ยั่วๆๆๆ หวดลงไปน้ำปลาแดก พอแล้วนะครับ พอแล้ว ของเห็ดเฮามันหวานอยู่แล้วครับ เห็ดปวก ใส่ลงไป พอแล้ว ยั่วไปนี่ พอแล้ว น้องซิมมาเลยนะ พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว โอเคครับ บ่ต้องปรุง หน้าตาป่นเห็ดปวกพี่น้อง โอเค เจอเมนูถัดไปแล้วครับ คือเก่าพี่น้อง ใส่ลงไปพริกนะ กระเทียม หวดลงไป หอมแดง ยั่ว ละเอียดพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาใส่เนื้อปลา นี่ปลาดุก ใส่ลงไปเลย ยั่วไปนี่ ต่อไปเฮามาปรุงนะครับบัดนี้ น้ำปลาแดกคือเก่า หวดลงไป ใส่หมดนั่นละ ใส่ลงไป ใส่อีก เออ ใส่หมดนั่นละ เอายั่วไปนี่ ยั่วก่อน หลังจากนั้นเฮามาใส่น้ำซุป น้ำที่เฮาต้มปลาดุกนี่แหละพี่น้อง นี่ เทลงไปหมดนี่ละ เทเลย เข้ากันเลย คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากับน้ำพี่น้อง ต่อไปเป็นเฮามาใส่หอมครับ ใส่ลงไป พอแล้วพี่น้อง คลุกเข้ากัน ซิมก่อนพี่น้อง บัดนี้ แซ่บแล้ว โอเคครับ ต่อไปเนื้อปลาเฮาไปพักไว้จังซี่ครับพี่น้อง เฮาสิไปเฮ็ดพระเอกของเฮา เนื้อปลาเฮาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ นี่พี่น้อง พระเอกของเฮา ใบอีหยังนี่ หมอน้อยหรือว่าหมาน้อยนั่นเอง เฮ้ย หมาน้อย หมอน้อย หมอน้อยหรือหมาน้อยครับ เรียกบ่คือกัน หรือว่าอีกภาคหนึ่งก็เรียกใบวุ่น เฮาสิมาขยี้ มาขยี้เอาน้ำมันแล้วเฮาสิไปเฮ็ดเป็นวุ้นนะครับ ขยี้เลยบัดนี้ ขยี้ไป ขยี้ไปครับ เติมน้ำจักหน่อยหนึ่ง อยู่ในเครือมันตรงนี้ โอเค ต่อไปพี่น้อง ต่อไปพี่น้อง เอามากรองเลยบัดนี้เลย เอากากเอาหยังมันออก โอเค เบิ่งขั้นตอนต่อไปแล้วครับพี่น้อง หลังจากเฮากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ออกมาเป็นจังซี่ ต่อไปบัดนี้ เฮาใส่ปลาที่เฮาป่นไว้นะครับ ปลาดุกที่เฮาป่นนะ โอเค เทลงไปเลย เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ไหนมันเข้ากันบัดนี้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เดี๋ยวคนก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนครับ โอเค เราจะมาชิมมันนี่นะ สดเลย แซ่บแล้ว โอเคพี่น้อง แซ่บแล้วครับ บ่ต้องปรุงหยังครับ เสร็จสิ้นครับ อันนี้คือเขาเรียกหยังวะ วุ่นหมอน้อย หากินยากยาก โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ